พ่อแม่มามันเหม็นใหม่อหย่างสมบูรณ์
ทอดไข่ก็ไหว
เอ้ยมันใหม่อีกแล้วเนี่ยน่ะ
ว่าจะเอากันกรอบนอกนุ่มในนะ แม่สีบ้านสีเรือนน่ะ ทอดไข่กับไหม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมานี่สิ ใครทำอาชีของก้อยวะ โอ้ยทำไมมานี่สิ มาดูป้อยเจียวไข่เร็ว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  โอ้ยเกิดดราม่าอะไรกันเนี่ยดูสิป้อยเจียวไข่ ทำไมอ่ะพี่ตังแกล้งอะไรหนู
พี่ตังมาทำหนูแล้วพี่ตังก็แกล้งหนูบอกว่าคนละตาพี่ตังเขาก็ไม่ยอมเชื่อเล่นแต่คนเดียว
โอ้ยเล่นแต่คนเดียวเลย ทำไมเนาะ ห่วยห่วยห่วย กำลังกรอบ <laughs> อันนี้มันกรอบหรือมันไหม
Okay. Yeah.
ฮะ ช่วยป้าอ้อยดูหน่อยสิมันกรอบหรือมันไหมเนี่ย
บอก
อ๋อกรอบเนาะ ป้าอ้อยเจียวไข่สวยไหม สุดยอดและหลานป้าอ้อยเนี่ยมันก็ น่ารักขนาดนี้ใครจะไปแกล้งมันลงคอมันเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า
ไม่หนูไม่ได้เข้าใจผิดพี่ตังทำเอง
โอ้น่าสงสารจังเลยว่ะพี่ตังทำไงไหนบอกป้าอ้อยสิ ป้าอ้อยว่ามันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยอ่ะฮึบก่อน
พี่ตังหนูบอกว่าคนละตาพี่ตังเป็นคนเดียว
เออเล่นอะไรเล่นอะไรกันลูก
โยนขึ้น โยนกระดาษขึ้นข้างบนพี่ตังเล่นสองตา
อ๋อพี่ตังเล่นสองตาเลยน้องอาทิตย์บอกกฎเขาชัดเจนหรือเปล่า
ไม่บอกว่าให้เล่นคนละตาแต่เขาก็ไม่เล่นคนละตา
อ๋อเขาไม่เล่นคนละตาเลย น้องอาทิตย์พูดเสียงเบาไปหรือเปล่าเขาเลยไม่ได้ยินหรือเปล่าเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่า
ไม่
ไม่เลยเหรอเฮ้ยถือซะว่าเข้าใจผิดได้เปล่า ถ้าพี่ตังขอโทษแล้วอ่ะดีกันได้ไหมล่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ ดีกันไม่ได้เหรอคนเราโกรธกัน
ก็พี่ตังอะชอบแกล้งหนูเยอะกว่า
เอายังมาทันแล้วอยู่อ่ะ โอ้
<laughs> ไม่แกล้งเยอะกว่าเหรอก็ดราม่านิดหน่อยตอนก่อนกินข้าวแค่นั้นแหละเนาะ
อะไร สะอื้นสะอื้น
อันกระทะใบนี่นี่จักปีแล้วก็แม่ฮะ
โอ้ยตั้งแต่แม่ออกเฮียนใหม่ๆ
อ้อยว่ามันเกินยี่สิบปีแล้วมันบ่เนี่ย
ว่าโธ่สิว่าหยังยี่สิบปี
โอ้เป็นสิซ้ำอายุอ้อยพุ่นละวะ ซ้ำบ่หลายก็อ้อยพุ่น
โอ้ย มันก็หลายกว่าตัวเนาะ
ป้า รุ่นพี่ซะสิกะ โอ้สี่สิบก็ปีแล้วละสนะแม่นวะ
ไปซื้อตั้งแต่บ่ทันได้ลูกจักคนพุ่นเนาะ
ป้าด
สามห่วงมันทนกันดี
ตาสามห่วงว่าเต้ปัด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  โอ๊ยกำลังสิปิดแก๊ส <laughs> ลืมเตาถ่าน โอ้
มันก็ใส่ดีกว่าหมู่ได้บัดนี้ แม่ก็มักใส่ด้านนี้หมู่เสียงหมู่ซื้อมาที่หลังๆมัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มักใส่
ปาดกรอบไปเลย
อันนี้ตัวไปเฮ็ดด้ามหาเถอะซื้อ